dạ, thay phải nhớ bưởi bao ừ, nick, à, you have, you have to say something, nhớ something mình uh, uh, number, chỉ photo down for you. Okay. Um. you, you need number, I ấy, <laughs> <laughs> money. có, need có, ha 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 Yeah, à, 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 vậy, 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 โอ้ซิกนัมเบอร์นะออออออลอีทีอีัแ้วเอาไปงีเบอร์ใดนะวันอนเบอร์เอ็กวันวะ22เทปนิตูปาดว่หลายเบอร์แต่ไปงี้4 4ะนนวะเอกบอก4 2 2เอกควรเทปนิตูคะนนวะ ว่าลายเบอร์ไปนะเออจัดหนักเลยไปยัยเอาของงานนี่ไปยัยระเบิดอ่ะไปดาดิงยูพิกยูพิกนัมเบอร์อินอะอิสวันอินอะอะไรหนอิน่หน่หนออิสวันย่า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 วันจะโชว์วัน what what you see number yet not? 33. 33. Ờ. Thì chết văn, thì chết văn mò. Mò mò. Dạ. Thì 55. 55. Ồ. Tụi đấy nó không nghe mà lại tụi thì nó bạn đi mít tìm muôn u phụp

What number? Oh, ô, cho thám hỏi, rồi cho hỏi đi, đi thăng number? à, bạn nào, nó si, hê, nó oh, number <laughs> Number 9. Ừ Oh là hãy để câu cho con yêu đội. One more, one more, one more. Xin. One more. Ow, à, last one. 11. Ow, ket, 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 câu kết bò ket, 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 เหล็กที k k ow. K ow k oh, uh. ่สวยแท้เหล็ที่งามแท้ไเฮ็ดโรเบิรมันิงาม้เก็บอลิวันนะเก็บอลิวันเออลัคกี้บอยลัคกี้บอยลัคกี้บอย26นะอ๋อกับอัน79เกโอ้เลขสวยเลขสวยนี่อื้อเินบ่เลขสวยมากๆเลยนี่่มักขมเกอ่มักเก มาเกตเก่านะพี่ยันโรเบิร์ตแต่ลิงวิโกเมกเพาเวอร์โอเดอไอเกนนอนนอนโรเบิร์ตสวัสดีครับวันะี้โรเบิร์ตสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาขอหวยวันนี้มามาขอขอหวยหวยกับแม่กับแม่ตะเคียนตะเคียนขอให้ผมโชคดีนะครับขอให้ผมโชคดีโชคดี นะครับเออเอามัดูดูนะวอามาดูดูนะเอาเลูกคนน้ำลูกคนน้เบอร์คนนั้น oh, ล oh? oh, ูกคนน้ำเบอร์คนนั้นเอาเจ้าลูกเบอร์ดิเมกยูเฮนเอ่เอาบันไดเร่วงไงเอาลูบลูบลูบยี่นี่อย่าอย่าอยู่อยู่อยู่เมกเฮนไลเดียเออสโลดาวเออเซ นก์สเกอร์กิตมีลักุลักกุักนิดมันีฝรังนิดมันนีมัีมัีมัีเป็นฝรังฝรังนิดมันนีเ่เออไ้ยอย่บจะูเมกซ์โลลด้านหลังีเมกซ์โลลีเมกไนยูเนาไรชิไรพี่เพิดทัดทัดเธออ่าซโลเมกไนย่าอปเตกิยู่นามเบอร์อค e ยน You cannot see anything. <laughs> you can see yet not. ออลูไปลูไปไปไหลูลูลูอลูลูอลูอลูอลูเบิงอ๋ออลูเบิงเนี่ยได้บวยลูเบิงดูลู รูปเงินูปหอาสิบเก้น่หาิดเกได้กลอันเนี่ย้าิบกาห้าไนเลขดียร์พาเบิดได้ไหนะอานี่บนกกเป็นเลขเดียร์พาโรเบิร์ดนี่นี่พ่รนี่นีนี่ก็เป็นเลขนี่นี่โรเบิร์ดโรเบิร์ดยิ่งนเบอร์โรเบิร์ดให้โชยูดินี่คนนีนี่นี่ นี่ซียนะนี่นี่นี่ม่เห็นว่าพี่น้องนี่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 นีวันนี่ซีเ e ้ยไฟ f n i e t e เออเ้นเด็กไงพี่ยังเก่าแปดเนาะเก่าแปดหรือว่าอันยังอีกเ่ะก่าแปดศูนย์บอกหรือยังบ่งเด้ญพี่น้องอุ้ยเก็ดพยังเก็ดเก่าดีล่ะเก็ดเก่าหรือ ดูอืมว่าไปใส่มาใส่ในเหล็กนี่ก็จะเกศเก่าเลยพี่นงเกศเก่าศูนย์บ่อ่กระเบื้งแล้วพี่นงเห็นบ่อหอนี่เนี่ยเลขเนี่ยนี่เปิว่าต้องไปคอยหยากอินป้องไปรูปหยาพี่นองนี่ขึ้นเดี่ยเห็นเลยนี่ล่ะงวสีมา ฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องเด้อค่ะมวนๆค้ำคำสนุกแต่นานพี่น้องอเป็นยุโรปเบิร์ตอ่าได้บอกเปยุโรปเบิเบ <c oughs> ร์ตตอนหลังแลเฮ้ยบลังของงวยฝ้าพลังมะของงว,วยพี่น้องฝ้าบาลังมะของงว,วยเด้อค่ะฝ้าบลังมะของงวยไอ้เจ้าแม่ะะมตะเคียน มาพลังมะโอขอไอ้เจ้าเมตะเกียนเดี๋ยวเราซื้อตะเกียนวยังก่อนเหรอแต่เมตะเกียนทองอ่าเราซื้อแต่เมตะเกียนทองมเมตะเกียนท,อง,ยนทองนะคะเนาะ,ะผ,ผ,ผู้ก็เจ้าเขาเจ้าได้เนาะก็เจ้าก็ซื้อชุดมาฝากนันเนี่ยซื้อชุดมาถวายให้แล้วแต่โสกแล้วแต่วาสนาของคนเนาะพี่น้องอืม มีกับปากไว้แค่นี้แหละค่ะขอบคุณก,การรับชมนะคะพญโรุเบิดมาสวัสดีครับยังสวัสดีครับ <laughs>